ก็โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนี่ก็ผม KARUMA นะครับเดี๋ยวนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 673 นะครับผมโอเคนะจะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่คิดจะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ 7 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเกมก็ได้ทำการเปิดมาแล้ว 7 วันเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะก็หลังจาก 7 วันนะครับผมก็จะมีทางด้านกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมเป็นทางด้าน 2 กิจกรรมเลยนะ ก็กิจกรรมแรกนะครับผมเป็นด้านกิจกรรมกาโร่นะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่ 2 เป็นทางด้านกิจกรรมป่องม่วงนะครับผมนักผจญภัยนะตรงนี้นะก็ผมจะพามาดูนะครับผมว่ามันทำอย่างไรกันบ้างนะครับผมสำหรับแต่ละกิจกรรมนะก็โอเคนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็นทางด้านกิจกรรมกาโร่นะครับผมขอบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับผมเป็นกิจกรรมที่แจกของค่อนข้างเยอะแล้วก็แจกตัวละคร SSR บวก1ตัวได้เลยนะตรงนี้นะ คือที่มันแจกนะครับผมมันแจกหินพัฒนา กล่องเลือกนะครับผมกล่องเลือกหินพัฒนาระหว่างฮีโร่กับปีศาจนะครับผม2กล่องนะ ตรงนี้คือมันแจกฟรีๆนะครับผม2กล่องนะประมาณอาทิตย์ที่2นะครับผมสัปดาห์ที่2คุณก็น่าจะได้กล่องที่2ละ ประมาณนั้นนะกิจกรรมที่2นะตรงนี้นะอ่ะ ถ้าคุณได้ตรงนี้2กล่องนะครับแล้วมันก็แจกด้วยนะ รูปร่างตัวละครนะครับผมตรงนี้นะคือ สามารถได้ตัวรับตัวละครเลยนะครับผม1ตัวนะระหว่างกาโร่บาคุซันเมทัลไนท์แล้วก็โกเกสึนะครับผมสามารถเลือกกันได้นะ แล้วก็นี่นะครับผมแจกตัวดำอีก10ใบนะครับผมตรงนี้แล้วก็ นี่ครับผมแจกหินเลือก SSR บวกนะครับผมลูกแก้ว SSR บวกนะครับผมระหว่างเมทัลไนท์โกเกสึ หรือว่าบาคุซันหรือว่าจะเป็นกาโร่หรือเมสกัดก็ได้นะครับผมตรงนี้นะมาเลือกกันได้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะก็ผมจะบอกว่ามันที่มันแจก1ตัวตรงๆเลยนะคือมันแจกตรงนี้อีกครับผม นี่เราสามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับผมตรงนี้นะหินฮีโร่1อัน แล้วก็นี่หินฮีโร่อีก1อันนะครับผมตรงนี้นะ คือถ้าจะปลุกตื่นจริงๆมันแนะนำให้ทำเป็นทางด้านฮีโร่นะครับผมเพราะว่าหินฮีโร่ตรงนี้มันแจกค่อนข้างเยอะนะเห็นไหมมันแจกอีก2อ่ะ แล้วก็พวกกิจกรรมมันอื่นๆนี่ก็แจกอีกนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกาโร่นะก็พยายามมาทำ quest นะครับผมทำ quest ตรงนี้นะเนี่ยไปที่ภารกิจ ไปทำ quest ให้หมดนะครับผมเนี่ยพยายามทำให้ไวที่สุดนะ ภายในฝึกฝนตรงนี้ก็ไปทำเห็นไหมใช้เพชร5,000พอทำปุ๊บเราก็จะปลดล็อกตรงนี้มา พอเราปลดล็อกตรงนี้ปุ๊บนั่นแหละครับรับประกันได้เลย ตอนนี้ผมก็มีแผนอยู่นะครับผมที่ผมบอกนะ คือ login นะครับผม login 7วันนะ อีก7วันนะครับผมมันจะได้ทางด้านอัศวินจักรกล SSR ใช่ไหม คือผมจะให้ดูตรงนี้ไป คือผมมีลูกแก้ว SSR บวกเรียบร้อยนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะแล้วก็คือหินฮีโร่มันพออยู่แล้วไงเราไม่ต้องกังวลนะ คือบอกเลยนะครับผมว่า7วันอะวันที่7เมื่อไหร่อะนั่นแหละวันที่14เมื่อไหร่อะรู้เรื่องผมทำอัศวินจักรกล SSR บวกแน่นอนรอดูได้เลยครับผมใน ID นี้นะอีก6วันนะครับผมอ่ะก็ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูทางด้านกิจกรรมนักผจญภัยนะครับผมเป็นกิจกรรมป่องม่วงนะตรงนี้นะก็คืออย่างแรกนะผมต้องมีป่องม่วงเยอะนะป่องม่วงควรซื้อนะครับผมได้ไหมควรซื้อมานะเนี่ยควรซื้อจากรายวันนะตรงนี้นะ ซื้อมาเลยประมาณ5-6ก็ได้อ่ะซื้อไป5อันก็ได้แยกเพชรไปนะ แล้วก็ไปที่นี่นะครับผมนักผจญภัยในเมืองนะเราต้องไปเคลียร์ด่านทุกด่านนะครับผมให้ถึงด่านเมโอซากานะ มาสุดท้ายนะครับผมแล้วเราก็ พอเราไปเคลียร์อะไรผมไปเคลียร์ดูนะอ่ะ เราไปเคลียร์ไป พอเราเคลียร์นะครับผมเราก็จะต้องเอาใบที่มันแจก เอาใบที่มันแจกเอาไปทางด้านไหนไหมมันจะได้ใบมาเอาใบที่มันแจกครับผมไปปลดล็อกกิจกรรมนะตรงนี้นี่ quest จ้างลึกลับนะกดไปที่ quest นะ เรากดเปิดไปเลย ถ้าเราเปิดครบ3อันนะครับผมเราจะสามารถตีได้นะถ้าเราตีบอสตายใช่ไหมเราสามารถได้อย่างนี้นะครับผม150นะต่อ1ครั้งนะ150ครั้งเอ้ย150โทเค็นนะครับผมต่อ1ครั้งนะตรงนี้นะก็โทเค็นนะครับผมที่ผมจะแนะนำนะที่เอามาแลกนะสำหรับผมนะอย่างแรกนะแผ่นทักษะครับอันดับ1แล้วก็หินอันนี้แลกได้นะครับผมหินอันนี้ แลกแผ่นทักษะแลกหินนะครับผม แล้วก็ไปแลกดาวม่วงนะครับผมดาวม่วง นี่สำคัญนะครับแล้วก็แลกของส้มนะครับผมแล้วก็แลกการ์ดอัพดาวแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ควรแลกนะ ผมแนะนำว่าแผ่นทักษะกับไอเนี่ยควรแลก2อันนี้ แล้วก็ของส้มนี่ก็ควรแลกนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเป็น สุ่มตัวม่วงนะหรือว่าจะแลกดาวม่วงก็สำคัญเหมือนกันนะตรงนี้นะประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับการแลกของก็คู่มือผจญภัยนะครับผมตรงนี้จะเป็นทางด้าน quest นะครับผม เราไปเล่นใช่ไหมเราก็จะได้ quest มาสำหรับบัตรเดินทางตรงนี้จะทำอะไร บัตรเดินทางนะครับผมเราสามารถเอามาปลดล็อกตรงนี้ได้นะเห็นไหม มันแจกของนะแจกของนะเนี่ยเห็นไหม เรามาเอาได้นะตรงนี้นะ เห็นไหมแจกพวกตานี่ไปด้วย อันนี้แจกตั๋วอาวุธ1ใบโอเคเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมใช้ปล่องม่วงเยอะๆเราจะยิ่งปลดล็อกเยอะๆนะตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะตรงนี้นะแล้วก็อย่างนึงนะครับผมในด้านกิจกรรมกาโร่นะครับผมตรงนี้กิจกรรมกาโร่ก็ขอบอกก่อนนะครับผมว่ากิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันดีมากๆเลยด้วยคือขั้น3อ่ะเนี่ยใครที่ยังไม่ทำนะครับผมรีบไปทำนะเหลือแค่51คนเท่านั้นนะคือตั๋วม่วง5ใบนะครับผมบอกเลยตั๋วม่วง5ใบได้เยอะมากๆนะตั๋วม่วง5ใบอ่ะคือเอาไปลุ้นได้นะตั๋วม่วง5ใบนะ แล้วก็ปลดล็อกมาขั้นนี้เราสามารถได้อาวุธเคลวินอีก1ชิ้นนะ คือถ้าใครติดภารกิจตรงนี้ใช่ไหม ภารกิจขั้น2อ่ะไอที่มันบอกว่าเราต้องอัพไอเทมเฉพาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอัพไอเทมเฉพาะ3ดาวเนี่ย ผมจะบอกว่าไอเทมเฉพาะอ่ะเราไปเลือกตรงปู่บอมมานะ ไอกิจกรรมที่มันต้องสุ่มครบ220ครั้งอ่ะ เราไปเลือกทางด้านตัวละครปู่บอมมานะครับผมแล้วเราก็ทำ3ดาวมันนะ แต่ตอนนี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วผมทำปู่บอมขึ้น3ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วผมก็ไปย่อยมานะเพราะว่ามันไม่สำคัญนะแค่ทำผ่านภารกิจพอนะพอเราทำ3ดาวเสร็จปุ๊บเราก็ย่อยออกแล้วเราก็รับของประมาณนั้นนะ แล้วก็ส่วนขั้นนี้ ที่มันบอกว่า ต้องไอเนี่ย ต้องทำไอ้ผ่านด่านฝึกฝนอะเวล40อะคือตรงนี้นะ ไปที่ศูนย์การฝึกฝนนี่นะครับผมตรงนี้นี่หอตรงนี้ ไปที่ฝึกสมาชิกนะ แล้วเราก็กดไปที่ตัวละครนะครับผมเราต้องทำตัวละครให้เยอะที่สุดนะเห็นไหม ลองนะผมจะเอาสองนี้ออกเห็นไหม ถ้าผมไม่เลือกสองตัวนี้นะมันจะอยู่ที่24นะ quest จะไม่ผ่าน ผมไม่ต้องไปอัพพวกตัว8ตัวละครเนี่ยให้มันเกาะฟ้านะเราจะถึง40พอดีนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะก็อีกหนึ่งอย่างนะผมที่เข้ามานะแบบเซอร์ไพรส์มากๆนะก็เป็นทางด้าน ฮีโร่ support นะครับผมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะกิจกรรมเกลวินนะ ก็ใครที่มีเงินจริงๆก็ยัดได้นะประมาณ 2,000 นะครับผมเวล200เลยนะ น่าจะทันนะถ้ากด 2,000 บาทแบบมีคูณ2นะกดแบบมีคูณ2เห็นไหม กด1,800ก็ได้อ่ะกด1,800ตรงนี้นะครับผมกด1,800ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปยัดเวลนะ เวลนะครับผมที่ควรยัดก็คือยัดตรงนี้นะ839เนี่ยกดตรงนี้ไปนะ แล้วก็ไปซื้อเลเวลตรงนี้นะครับผม128 2ครั้งไปนะแล้วก็52ครั้งไป น่าจะถึงทันนะครับผมสำหรับกิจกรรม Hero Support ตรงนี้นะก็โอเคนะครับผมกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูอันดับเซิร์ฟเวอร์ดีกว่านะครับผมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเล่นกันถึงไหนกันแล้วบ้างนะคือบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะสำหรับ top เซิร์ฟเวอร์นี้นะ คือไปที่อันดับนะครับผมตรงนี้นะอันดับหนึ่งนะครับผมกิวเรานะครับผมก็คือจัดทางด้านเกลวิน UR เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะคือยัด support นะครับผม แล้วก็นี่จากว่าเด็ก UR นะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็นี่พิกอต part 2นะผมบอกเลยพิกอต UR part 12นะตรงนี้นะคือ300ใบนะครับผมคนนี้300ใบปะ มัน300ใบนะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็นี่เลยครับผมซาซึมากิเรียบร้อยนะแล้วก็ปลุกตื่นเป็นทางด้าน ราชาใต้ดินมานะครับผมตรงนี้นะคืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็นี่เลยอันดับ2ของเซิร์ฟพลังเท่ากันนะครับผมมาดูกันโหดแค่ไหน คนนี้บอกเลยว่า อันดับหนึ่งตัวแดงเมื่อวานนะครับผมเขาทำการปลุกตื่น King UR มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะคือได้ King UR มาผมบอกเลยว่าโคตรจะโกงนะแล้วเขามีอาวุธเฉพาะ3ดาวด้วยนะคนเนี้ย ผมบอกเลยมีอาวุธเฉพาะ3ดาวด้วยแล้วก็มีจักรพรรดิเด็กเหมือนกันนะครับผมแล้วก็พิกก๊อตเหมือนกันนะแต่เป็น passive 1นะครับผมตรงนี้นะ แต่ว่าอาวุธเฉพาะ3ดาวว่ะพิกก๊อตอาวุธเฉพาะ3ดาวก็มาว่ะ ซึมิกิเหมือนกันนะตรงนี้นะอ่ะ อันดับ3นะครับผมเซลมอนนะผมบอกเดี๋ยวคนนี้ก็ตึงเหมือนกัน มีพิกก๊อตมีเด็กเหมือนกันนะคนนี้นะพิกก๊อต passive 1แล้วก็ จักรพรรดิเด็ก passive 1เหมือนกันนะครับผมเหมือนจากวงล้อนะแล้วก็ GTR นะครับผมมีทางด้านเด็กเรียบร้อยนะคือ4 top เซิร์ฟนะครับผมอยู่กิวเราหมดทุกคนนะตรงนี้นะ คือคนที่มี UR ตอนนี้อยู่กิวเราทุกคนนะครับผมดึงมาหมดเรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ top เซิร์ฟเวอร์นั้นอันดับเราก็อยู่ที่49นะครับผมตรงนี้นะ แต่ว่าเวลเราไวนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เห็นไหมไปดูเวลกัน เวลนะครับผม top เซิร์ฟก็อยู่ที่เท่าไหร่กันเอง พันด่าน เห็นไหมถ้าด่านผมอยู่ top 10นะ คือ53ผมอยู่ที่10ของเซิร์ฟเวอร์นะตรงนี้นะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมอันดับเซิร์ฟเวอร์นะ ก็ตัวละครเรานะครับผมบอกเลยว่า ผมได้ซื้อริวมาด้วยในตัวม่วงนะอ่ะ ผมที่ผมไม่เอาซื้อริวลงนะครับผมเพราะว่าพลังงานมันหมดนะมันได้แค่6นะครับผมเจนอสอันนี้ออกอันนี้ออกก็หมดแล้วนะ ซื้อริวผมเลยไม่ได้ออกนะครับผมเลยเอาพี่ดำมาลด damage แทนนะครับผมตรงนี้นะ ก็ขอบอกก่อนว่าถ้าผมได้ม้ามาใช่ไหมผมจะเอาม้าแทนปูบอม แล้วผมจะปลุกตื่นทางด้านเมทัลไนท์ด้วยนะเอาเมทัลไนท์มาแทนเจนอสนะครับผมบอกเลยรอลุ้น เลยรู้เรื่องอีก7วันอะ ไม่7ก็8นะรอไอ้นี่ด้วยนะรอได้ลูกแก้วจากกิจกาโร่ด้วยนะครับผมจะเลือกทางด้านเมทัลไนท์มานะแล้วก็จะปลุกทางด้านเมทัลไนท์กับ อัศวินจักรกล2ตัวนะครับผมรอลุ้นเลยรอดูเลยครับผม แล้วก็ รอตัวม่วงลีนะครับผมจะเอาทางด้านฟินิกแมน SSR บวกอีกตัวนึงนะครับผมเป็นฟินิกแมนอัศวินจักรกลแล้วก็เมทัลไนท์3ตัวนะครับผมเป็นตัวละคร SSR บวกนะครับผมตัวปลุกตื่นนะ แผนทีมผมก็ประมาณนี้นะครับผมวางแผนไว้เรียบร้อยนะ คือบอกเลยว่าเล่นยาวๆตลอดไปแน่นอนนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์673นะครับผมตรงนี้นะก็มาดูดีกว่านะครับผมสำหรับร้านค้านะที่ผมจะซื้อนะตอนนี้นะตัวดำผมยังไม่ซื้อสักใบนะคืออย่าพยายามอยากทำให้ผมนะตัวดำควรซื้อนะครับผมเนี่ย มีเพชรเนี่ยควรซื้อตัวดำเก็บไว้นะแต่ว่าเพชรผมว่าผมเล่นไม่ทันนะตัวดำรอบนี้ผมข้ามดีกว่า เพราะว่าไงผมไม่เอากาโร่อยู่แล้วนะผมเอาโซนิกอยู่แล้วนะอย่างไรมันก็ทันนะโซนิกพา11อ่ะ ผมเอาโซนิกกับเกียโรยังไงมันก็ทันนะผมคำนวณตัวดำไปแล้วถ้าผมไม่ซื้อรอบนี้ยังไงผมก็ทันอ่ะ พลังงานนะครับผมซื้อแค่92ครั้งก่อนนะครับผม150ผมจะไม่ซื้อแล้วนะคือเวล53แล้วมันน่าจะพอได้แล้วนะตรงนี้นะ คือซื้อแค่90 90แล้วก็พอนะ ส่วนป่องม่วงนะครับผมแนะนำว่า กดไปเลย4ครั้งนะครับผมกดซื้อไปเลยนะแล้วก็เอาป่องม่วงไปลงกิจกรรมใหม่ก็ได้นะกิจกรรมป่องม่วงอ่ะ หรือว่า จะลงกิจกรรมนี้ก็ได้นะอ่ะกิจกรรมป่องม่วงนี่หรือว่าจะไปฟาร์มของม่วงก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้นะ อ่ะมีค่าประมาณเท่าๆกันแหละแต่ว่าแนะนำว่าเอาไปลงป่องม่วงก่อนดีกว่านะตรงนี้นะ ของม่วงค่อยมาฟาร์มที่หลังเอานะยอมอันดับตกไปหน่อย เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยมันจะเหลือแค่1วันสุดท้ายนะ คือวันนี้กับพรุ่งนี้มันจะหมดแล้วนะครับผมแนะนำว่ามาเล่นนะครับผมแลกตามที่ผมบอกเนี่ย พยายามแลกไปนะครับผมแผ่นทักษะ ตัวม่วงอะไรเห็นไหม อ่ะแล้วก็นี่เลย ลูกแก้วนะครับผมควรแลกนะ นี่แลกไป แลกไปครับดาวประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การใช้ป่องม่วงและการใช้พลังงานนะตรงนี้สำหรับพรุ่งนี้นะครับผมแจกตัวม่วงอีก10ใบนะเราจะมารอลุ้นกันนะว่าเราจะได้สีทองอีกหรือเปล่านะตรงนี้นะคือผมสุ่มไปแล้วนะครับผมสุ่มตัวม่วงไป40ใบนะครับผมพาไปดูเราไปดูที่ตัวม่วงกันอัญเชิญดีเลิศ นี่ผมสุ่มตัวม่วงไปแล้วทั้งหมด47ครั้งนะ คืออีก30กว่าครั้งนะครับผมเราจะได้การันตีนะครับผมการันตีเราก็ขอร้องละอย่าให้มันออกกระซินตะกลนะเพราะเราได้แล้วนะ ไปออกทางด้านฟินิกแมนให้เราได้ไหม ถ้าไม่ออกฟินิกแมนหรือไปออกเนี่ยราชาไทลิกก็ได้หรือว่าด้วงก็ได้นะ ว่าออกตัวอะไรมาก็ได้หมดเลยนะครับผมตรงนี้นะถ้าเราได้ราชาไทลึกใช่ไหมเราก็จะเติมตรงนี้เว้ย เติมตรงนี้ นี่อีก2วันนะครับผมเราก็เลือกทางด้านตัวละครราชาไทลึกตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะโอเคนะครับผมสำหรับการอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเนี่ยผมไปพาไปตีคนนะ ไปตีคนพิมพ์แชทโลกดีกว่าเนี่ยเห็นไหม อุ้ยไปลองงัดกัน เราสู้เขาไหวหรือเปล่านะไปลองงัดกันนะ ไปครับผมเนี่ยคิงเขาเปิดมาก่อนนะครับผมตรงนี้นะ คือโซนิกเราก็ buff speed ไปนะผมแล้วกดไปที่ปูบอมติดมายอดท้อไปนะ แล้วคิงแอนจินมานะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ buff บล็อกลูกไฟเราไป2ลูกด้วยนะตรงนี้นะแล้วเจน้องแล้วเปิดปืนจากกลมาโอ้โหแล้วโจซีเราไม่ได้ออกอะดิ เขาเกรียนนะเนี่ย แบบนี้โจซีเราไม่ได้ออกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเรามีโซนิกนะ ยิงไปนะครับผมตรงนี้นะ300,000 damage ปูบอมตายนะครับผมยิงทะลุโล่ไปนะ แล้วโจซีเตะธรรมดาไปนะครับโจ คิงเกือบตายนะคิงแอนจินนะเกือบลงไปนอนคุยกันล่างมะม่วงนะ ด้วงเขาต่อยมานะผมโล่ผมยังไม่สะทบไม่สะท้านเลยตรงนี้นะ แต่โล่เขาแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่าโล่เรายังไม่แตกนะเห็นไหม มันยังตีเราไม่เข้าอยู่เลยนะ ตุ้มยิงไปตรงนี้คิงล่วงไปแล้วเรียบร้อยนะ turn หน้าบอกเลยรู้เรื่อง ต่อไปอัดไปที่เจนอสสินะ ค่อนข้างแย่นะครับผมที่โซนิกเราไม่ล็อกทางด้านโจเซนะ เราไม่ได้จัดตำแหน่งมาด้วยนะ ระเบิดวินตัดกลจากเจนอสมานะครับตรงนี้นะ ผมแนะนำว่าถ้าใครมีโซนิกใช่ไหมพยายามเอาโซนิกไปตรงกับโจเซนะ มันจะได้ ulti ทันนะครับ ulti ใส่โจเซก็คือตายนะ ตัว damage เขาไม่มีนะ เจาะโล่บอมเราไม่เข้าเราก็ชนะชิวๆละ เราดูตัวโล่ผมนะ ปุ้มไปเท่าไหร่ เราดูเห็นไหมตายเห็นไหม บอกให้โจซีผมได้ออก เดี๋ยวเกมมันจะจบไวนะ ถ้าโจซีผมได้ออกคือจบไวแน่นอนนะครับผมเพราะผมปั้นโจเซมาสุดนะ ปะจบสักทีเถอะ จบสักทีเถอะ จบเถอะโอเคยังไม่จบอีก ฝังสี่เงาจากโซนิกไปปิดงานไปนะครับผมตรงนี้นะว่องไวก็จบงานไปนะครับผมตรงนี้นะโอเคนะผมไปพาไปดูของโจเซกันนะครับผมตรงนี้นะก็อุปกรณ์นะครับผมเจนอสที่ผมใส่ก็คืออัพตรงนี้นะเวล40แล้วก็2ดาวตรงนี้นะครับผมแล้วก็ของสีม่วงเป็นได้พี4ชิ้นแล้วนะ ต่อไปไปดูโจซีนะครับผมโจซีนะ3ดาวเหมือนกันนะโจซีนะครับผมก็อัพทางด้านโจมตีนะครับผม 40% นะครับผมแล้วก็เลือด 40% แล้วก็อัพ ทางด้าน ดาวนะครับผมตรงนี้2ดาวนะตรงนี้นะแล้วก็อุปกรณ์เป็นโจมตี4ชิ้นนะครับผมโจมตีความเร็ว1ชิ้นอัตรา critical 1ชิ้นนะตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับของโจเซ่กับเจนอสนะพยายามทำ2ตัวนี้ให้แบกด้วยสุดนะโซนิกนะครับผมปั้นกลางๆก็ได้นะตรงนี้นะเห็นไหมผมก็ใส่ของฟ้าอยู่เลยแต่ก็ใส่โจมตี3ชิ้นเหมือนกันนะตรงนี้นะแล้วก็นี่เลย อัพดาวตรงนี้ให้เหมือนกันนะสำหรับตรงนี้นะ อัพตามผมได้นะครับตรงนี้นะคือรุ่งแน่นอนนะไม่มีร่วงบอกเลยโอเคนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้นะครับผมแล้วยังไม่กดไลค์และกดติดตามกันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ